ครับบรรยากาศสดๆสวยมากดูทุกคนนี่ขนาดเป็นเวลา บ่ายโมงนะอากาศก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะครับทุกคนก็ มีลมโชยเย็นๆนะครับนี่ นะครับให้น้องหน้ารถด้วยครับ เอาลงไปหมดเลยขนม คือ เอาหมดเลยเอาลงไปให้หมดเลย
ไม่หมดเลยครับไปหมดเลย
เออนั่นแหละเอาไปหมดเลย คนนี้ด้วยสอง ใช่หมดเลยเอาไปลง บรรยากาศนะครับนี่กำลังให้น้องๆเอาของลงให้หมดเลย ฟุกกุญแจรถอยู่กับใครลูก
แม่
จริงเหรออยู่ในรถแล้วมั้งลองดูดิ ถอยไปเก็บ นะครับ
นายกไหวไหมครับ
เดี๋ยว รอให้เขา ขนไปให้หมดก่อน อุ้ยหมูเป็นน้ำแล้วอะ
ที่เกี่ยวกัน
เอาขนมอีกสองห่อ
อะไรอ่ะ
ของแม่นี่ ใส่เข้าไป ขนมด้วยลูกอีกสองห่อนะครับ
มีถุงเปล่าไหมที่เก็บขยะ
เดี๋ยวค่อยเอาไอ้นั่นมาก่อนขนมสองห่อให้เขาเอาของไปบ้านก่อน
300หมดยัง หมดยังครับ
อ่ะ หนูถือนี่ไปอีกอัน อีกสองห่อ
เอาตัวกระป๋องไหนคะ
นี่ไปหมดแล้วพวกเอารถเก็บนะลูก ให้ชมบรรยากาศครับทุกคน กุญแจอยู่หน้ารถ ชมบรรยากาศครับเราจะเดินข้ามสะพาน โอ้ย ป๊าดบรรยากาศครับทุกคนอันนี้ขบวนหอมันก็จะโยกนิดๆหน่อยๆบรรยากาศครับดีมากเลยโอ้โอ้โอ้ ยอดครับ เราอยู่กลางธารน้ำ เดี๋ยวตอนเย็นให้อากาศ โล่งกว่านี้นิดนึงจะไปเล่นน้ำครับ นี่ ปฏิโถคุ้มค่ากับการเดินทางมาก นี่ คุ้มค่ามากเลยครับทุกคนวันนี้ก็มีลูกค้านะครับ นู่นหมดเลยฝั่งนี้ลูกค้า อันนี้ของเราหมดเลยนะครับ แล้วก็มีลูกค้าพักอยู่ วันนี้มีลูกค้าจองอยู่ประมาณ10 กว่าห้องนะครับ บรรยากาศ จะเป็นบ้านแบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบเป็นไม้เป็นอะไรนี้โอ้ สดชื่นมากครับผม คุ้มค่ากับการเดินทาง ลงตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกแล้ว น้ำน่าจะเย็นน่าดูเลยอ่ะ น้ำตกลงง่ายครับไม่ลึกด้วยแต่น้ำก็แรงอยู่ แต่เราเล่นได้อยู่ แต่เย็นๆจะไปเล่นน้ำตก นี่นะครับ กินให้มันเลอะให้มันซ่าแบบ บรรยากาศสดๆครับ จะไม่เล่น อ๋อ สุดยอดเลยครับ ว้าว ดู อันนี้เป็นโซน อาหารเช้า ใช่ดูโซนหลายๆโซนนะครับทุกคน มีโซนอาหารเช้า ฝั่งนู้นก็จะเป็นน้ำตกหมดเลยอะ แบบบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติร่มรื่นมากครับทุกคน เหมาะกับการที่แบบว่าเราได้มาพักผ่อนจริงๆนะ มีก่อรอบกองไฟด้วยนะทุกคน ต้นไม้สดชื่นอุ้ยมีต้นตะขบด้วย ต้นตะขบแบบนี้หาดูยากแล้วนะครับทุกคน มีขนุน มีแบบ มีซุ้มนั่งเล่น มีอะไรแบบ ครบครันเลยอ่ะ เดี๋ยวเวลาเปิดไฟช่วงเย็นนี้ข้างบนจะเป็นไฟนะคะทุกคน บรรยากาศดีมาก เหมาะจริงๆกับการมาพักผ่อนอย่างน้อยต้องมาสัก4วันครับทุกคน เดินทาง ถ้ามาง่ายสุดก็คือเราต้องนั่งเครื่องมาครับผม ประหยัดในการเดินทางมาก ถ้าขับรถมาก็จะเหนื่อย นั่งเครื่องแล้วเรามาเช่ารถที่สนามบินเอา วันหนึ่ง 500-600 บาท สดชื่นมากๆครับทุกคน แต่เราโดนมดกัดอะ ทุกคนดูบ้านหลังนู้น บนภูเขาเห็นไหม ป๊าด นู้นนี่นี่ นี่ เนี่ยครับ มีบ้านอยู่บนภูเขาด้วย สูงมาก ต่อเวลาณสปัน เจ๊พึ่งทำอะไรครับ อันนี้คืออะไรครัวเหรอครับ โอ้
พี่ไปเอาไส้กรอกมาใส่
โอเคโอ้ยเรามีไส้กรอกมาด้วย เดี๋ยวเราไปเอา อ๋อพี่ยกเข้ามา อืม อันนี้ครัว ครัวแบบบ้านๆเลย จานชาม เดี๋ยวนะ เอาไส้กรอกใส่นี่เลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวใส่
อันนี้ ของพี่นาย
โอเคเดี๋ยว
ต้มอะไรนะ ใบอะไรนะ แคเหรอ แค พี่นายทำเป็นไหม
วันนี้เราจะมีทำเป็นอาหารเหนือนะครับ แกงแคส้มตำ ห้องน้ำเขาอยู่ไหนพี่ปอ
นี่ไงคะ
ค่ะอ๋อฝั่งนู้นต้องเอา
นี่ขมิ้น
ไปเช็คกัน โอเค ครับ ครับผม เอาของ โอ้นี่ไงห้องน้ำฉี่ก่อนนะบ้านนี้ก็ห้องน้ำครับ มีแยกผู้ชายแยกผู้หญิง สุดยอด ห้องน้ำก็ยังเลิศครับทุกคนโอเค คลิปนี้ก็มาปิดท้ายในห้องน้ำนะ บ๊ายบายขอฉี่ก่อน ไปเจอกันคลิปถัดไปนะบ๊ายบาย